ทักทายเพื่อนๆที่รักหินชอบหินนะครับ แล้วก็เพื่อนในกลุ่มที่ใช้หินในเรื่องของพลังและความเชื่อ เรื่องของหินมงคล หรือว่า ใช้ในแนวของ Crystal Healing ใช้หินเพื่อการบำบัดรักษา หรืออื่นๆ ในเกี่ยวกับสายพลังแหละ วันนี้มาเที่ยวทะเล แต่ว่าทะเลอยู่ข้างหน้านู้น นี่อยู่ตรงนี้อยู่สระว่ายน้ำยังเดินไม่ถึงไปไม่ถึงทะเล โชคดีวันนี้มากับเพื่อนที่มีความรู้ความชำนาญใน วิธีการแบบโบราณ ในการใช้ควันสมุนไพรแล้วก็เครื่องหอมในการชำระล้างพลังงานของหิน ซึ่งเป็นวิธีที่ เรียกว่า ลึกซึ้งและสูงส่งกว่าที่เราอาจจะพบแบบ Copy เผยแพร่จาก Google and Paste ทั่วๆไป อันนี้เรามาแนะนำกันว่ามีอะไรบ้าง เราใช้ยังไง อันนี้เป็นกลุ่มแรกเป็นพวกผงสมุนไพร3รายการ เอาอันนี้ก่อน เอาเป็นพวกตัวยางไม้ก่อน มี2อย่าง อย่างแรกนี่คืออะไรครับอาจารย์
อย่างแรกอันนั้นคือแฟรงกินเซนค่ะ
แฟรงกินเซน คือเดี๋ยวก่อนนะ
ยางไม้กำยานโบราณที่มีใช้มากว่าพันปีแล้ว
โอเคตัวนี้ก็คือยางจากต้นกำยาน คือ ขอย้ำนิดนึงนะครับคำว่ากำยานเนี่ยเป็นชื่อของยางไม้สายพันธุ์หนึ่ง ไม่ใช่ที่คนไทยเรียกกันผิดตลอดเลยเอา คำว่ากำยานไม่ใช่ธูปทรงกรวย ไอ้นั่นเราเรียกกันผิดนะครับ ที่ถูกยางไม้ กำยานก็คือ ที่ฝรั่งเรียกว่าแฟรงคลินเซน เป็นยางจากต้นกำยาน ซึ่งอันนี้เวลาใช้ยังไงครับ
ก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้กลิ่นมันค่อยๆระเหยออกนานๆเน้นระยะเวลาก็ใช้ทั้งเม็ดอย่างนี้เลยก็ได้วางบนเตาถ่านร้อน ก็มันก็จะค่อยๆละลายแล้วก็ส่งกลิ่นออกมาเรื่อยๆหรือถ้าเกิดกรณีที่อยากจะได้เร็วๆได้กลิ่นเร็วๆชัดๆเยอะๆเลย อันนี้แนะนำเป็นตัวหมายเลข3ครับ
หมายเลข 3
ก็คือตัวหมายเลข3เนี่ยจะเป็นแฟรงกินเซนกับยางไม้อื่นๆที่เอามาใช้บด ซึ่งพอมันเป็นผงแล้วเนี่ยการละลายการไหม้จะเร็วกว่ามาก
อ๋อ ก็คือใช้เป็นผง อันนี้คือผงของยางไม้กำยาน ซึ่งอาจจะผสมใช้เพียวๆได้ไหม หรือว่าผสม
ได้เพียวๆได้แต่อันนี้เอาผสมมา
เพียวๆก็ได้ หรือว่าผสมกับอย่างอื่น ซึ่งอาจจะแล้วแต่สูตรของแต่ละสำนัก แล้วก็ จุดเตาถ่านแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆโรยลงไป แล้วก็เอาหินไปลมควัน
หรือจะอีกวิธีหนึ่งที่เคยเห็นที่คนจีนเขาทำคือ เอาตัวแม่พิมพ์ที่เป็นเหล็กหรืออะไรสักอย่างเอามากดตรงตัวฐานขี้เถ้าให้เป็น ให้แล้วก็เอาผงกำยานอะลงใส่ตามร่อง แล้วพอยกขึ้นมามันจะเป็นรูปตัวอักษรอะไรสักอย่าง ซึ่งให้เราจุดปลายด้านหนึ่งแล้วมันจะค่อยๆลามไหลไปเรื่อยๆ
อ๋อ อ๋อ ซึ่งลักษณะ
กินเวลาประมาณเป็นชั่วโมงอ่ะ
อ๋อโอเคลักษณะอักษรอันนั้นก็น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับความเชื่อมงคล่
อักษรจีนใช
ใช่ไหมโอเคแล้วก็อันนี้ มียางอีกอันหนึ่งอันนี้สีน้ำตาลเข้มกว่าอันนี้คืออะไรเป็นยางไม้เหมือนกันไหม
เมีย
เมียหรือเมอ
ยอบ
มดยอบมดยอบชื่อคุ้นๆเป็นยางจากต้นไม้เหมือนกันใช่หรือเปล่า
หมดยอบ ยางจากต้นไม้ค่ะ
แต่ว่ากลิ่นเหมือนกันหรือต่างกันประมาณไหนครับ
กลิ่นมันจะ อธิบายไม่ถูกอ่ะเอาไว้เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกัน
อืม ต้องใครอยากรู้ต้องทดลองเองแต่ว่าเท่าที่ผมทดลองใช้เนี่ยได้ผลแล้วผมรู้สึกโอเคมากนะคือเปรียบเทียบกับวิธีที่เคยลองใช้หลายๆวิธีอันนี้ก็สมกับเป็นวิธีที่ ยากขึ้นมานิดนึงแต่ทำแล้วคุ้ม อันนี้ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปอันนี้แนะนำยางไม้2อย่างก่อนคือยางกำยานและยางมดยอบซึ่งเป็นวิธีแบบดั้งเดิมแต่โบราณโบราณซึ่ง ไม่ค่อยรู้กันทั่วไปแต่ว่าใช้แล้วได้ผลดีมากสำหรับการชำระล้างพลังงานด้านลบในหินสวยๆในเครื่องประดับหินต่างๆหรือว่า หินที่เราใช้เป็นอุปกรณ์ในด้านสมาธิและพลังจิตนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับผม